สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถ MINI Cooper D Countryman Look สอง เป็นเครื่องยนต์ดีเซลปี สองพันสิบสี่ เป็นรถเยอรมันสัญชาติอังกฤษ นะครับ แล้วก็ ยางนะครับ เป็นยางใหม่ ผมเพิ่งไปเปลี่ยนมาให้ใหม่เลยครับ รถคันนี้เพิ่งออกจากศูนย์ Millennium Auto เลยครับ มารับชมด้านในครับ ด้านในนะครับ จะเป็นดำล้วน เป็นปุ่มกดสตาร์ท จะมีแอร์ออโต้ มีเกียร์ออโต้ มีพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ และยังมี paddle shift เอาไว้เปลี่ยนเกียร์ ที่พวงมาลัย มีที่ชาร์จแบตโทรศัพท์แบบไร้สายเพิ่มมาให้ด้วยนะครับ ไมล์ จะทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวจะไปดูเครื่องยนต์ด้านหน้านะครับ ถ้าต้องการจะดูเครื่องยนต์ด้านหน้า ให้เปิดประตูฝั่งด้านนี้นะครับ จะอยู่ทางด้านนี้นะครับ ปุ่ม ดึงนะครับ เครื่องยนต์นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์แบบเดิม แล้วก็ นี่ครับ เดี๋ยวไปด้านหลังกันต่อครับ เปิดด้านหลังจะเปิดแบบนี้นะครับ ดัน ดึง ถ้าจะเพิ่มช่องเก็บของนะครับ ให้ดันเบาะ ด้านหลังนะครับ ไปด้านหน้าเพื่อที่จะเพิ่มช่องว่างในการเก็บของหรือสัมภาระนะครับ ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก แปด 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 หก หนึ่ง ขอบคุณครับ